สวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่ที่นำโชคพระบ้านร้อยล้านนะครับวันนี้ผมจะมาช่วยพี่นำโชคนำเสนอเผยแพร่ พระ ที่มี การตรวจสอบแต่ราคาจับต้องได้นะครับอย่างที่เห็นนี่ ทุกองค์นี่ที่เห็นบนภาพนี้ 3,000 บาทนะครับ พระทุกองค์พี่นำโชคผ่านการตรวจสอบผ่านปากกระบัวนะครับอย่างถ้วยรางวัลที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ ถ้วยรางวัลสายวิทยาศาสตร์ พระสายวิทยาศาสตร์กับสายห้าง สายวิทยาศาสตร์แท้ตรวจสอบได้แท้อธิบายได้นะครับแต่ไม่มีราคานะครับราคาถูกจับต้องได้นะครับอย่างกับพระหลวงปู่ทวดชุดนี้นะครับ พี่นำโชคบอกว่า
ขาย30,000
องค์ละ 30,000 บาท
ใช่ถูกต้อง
คลิปนี้ผมทำวันที่ 6 กรกฎาคมนะครับ ถ้าเผยแพร่ออกไปนี่แล้วนะครับท่านยังไม่ต้องมาถามราคานะครับเพราะว่ามี FC ของพี่นำโชคนี่นะครับพี่นำโชคก็นำพระชุดนี้ไปตรวจสอบกับพี่วิสูตรตาเทพนะครับ
ใช่
การตรวจสอบกับพระวิภากับพี่วิสูตรตาเทพนะครับเพื่อให้คนเข้าถึง
ใส่เครื่อง
เทคโนโลยีนะครับพี่วิสูตรก็จะไป ออกบูธตรวจสอบพระให้ในงานต่างๆนะครับอย่างกับวันที่ 7 กันยา ก็จะมีการตรวจสอบที่ห้องสแตมป์ทองบริษัทไปรษณีย์ไทย และสิ้นเดือนก็จะมีการเข้าไปตรวจเหมือนกันนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาส่องพระ หลวงปู่ทวด มาให้พี่นำโชคอธิบายกันนะครับ มองเห็นเราใช่ไหม
ใช่ ฝากกดติดตามด้วยนะ
สวัส
ไอ
ดีครับพี่นำโชค
ครับสวัสดีครับ
พี่นำโชค ผมได้ยินดีดีใจที่ได้คุยกับคนถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ครับผม
เฮ้ยพี่มีประสบการณ์ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเหรอ
ครับ
เท่าไหร่
ผมที่ผมถูกตอนนั้น60 ล้านบาท
แบ่งคนละครึ่งกับเพื่อน
ใช่
ซื้อหวยชุด50ใบ
เพื่อนเพื่อนอยู่กระบี่ขับแท็กซี่ ผมซื้อ10 ใบเขาขอแบ่งว่าคิดว่าชุดนี้ไม่ถูกแล้ว
ยังไงก็ไม่ถูก
ใช่ผมมีหลักฐานการยืนยันลอตเตอรี่งวดนั้นเนาะ
ถ่ายเอกสารไว้ถ่ายรูปไว้
เนี่ย ไม่ใช่จะดูไหม
ไม่อยู่บ้านนี่ป่ะ
ใช่
เฮ้ยถามจริง
จริงผมถ่ายไว้อยู่เป็นหลักฐาน
เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาโชว์กันพี่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ได้ เออ ใช่30 ล้าน
เพื่อนพี่ใช้หมดหรือพี่ใช้ร้านเดียวหมด
ผม
เฮ้ย
ผมแค่ 9 เดือนหมด
เดี๋ยวก่อน ไอ้ข่าวสามล้อถูกหวยเนี่ยเรื่องจริงอันนี้นำโชคถูกหวย9 เดือนหมด
9 เดือนหมด ซื้อไก่
ซื้อไก่ชน
ใช่ซื้อที่
ซื้อที่
ใช่
ตอนนี้ที่เหลือก็เป็นที่ดินหมด
ใช่
นี่นะครับพี่นำโชคมีประสบการณ์ถูกหวย5 ใบ
5 ใบ
แล้วไอ้คนนั้น
แท็กซี่กระบี่ถูก5 ใบ
ก็ได้คุยกันไหมหลังจากถูกหวยแล้ว
เขาก็เอามาให้ผมล้านหนึ่ง
ทำไม
ก็คือก็แบ่งจริงๆผมไม่ให้นะ
อ่า
ผมไปวัดพนัญเชิง
อ่า
ผมก็ไปซื้อ
อ่า
แต่ผมไม่ได้ออกข่าวเหมือนเขาเขาออกกันใช่
บอกข่าวก็อยากมาตึงดิ
ไม่ได้ แต่ขายที่นี้ได้ดีกว่า
อ่า
ขายที่จังหวัดนนท์ไร่ละ16 ล้าน
อ่า
13 ไร่กับ3 งาน228 ล้าน
ตรงบริษัทสุเหรียญเหรอ
ใช่228 ล้านผมใช้เงินอยู่แค่ปีเดียวหมดไป100 กว่าล้าน
เที่ยวหญิงเหรอหรือทุกอย่างเลยซื้อรถ
ไม่ ผมซื้อ ผมอยากได้รถเบนซ์ราคา4 ล้าน 5 ล้านฟอร์จูเนอร์ตอนนั้นมันก็1.8 ล้าน
อ่า
ใช่ไหม BM 2 ล้าน
อ่า
เบนซ์4.6 ล้าน
อ่า
ไม่รู้ว่าเกิดคนเกิดมาไม่เคยมีอะไรใช่ป่ะเราก็อยากซื้อทดลองดูว่าผมใช้ตังค์ไปอย่างไปไทเทพเพื่อนผม
อ่า
มันไม่มีรถ ผมขี่จักรยานซื้อรถให้มันบอกน้ำท่วมเมื่อไหร่แล้วก็เอาตังค์มาคืนทุกวันไม่ได้คืน
พี่นำโชคเคยมีประสบการณ์อุบัติเหตุไหม
ปี97ผม
หลวงปู่ทวด
หลังเตารีดผมคออุบัติเหตุอยู่ที่ชัยนาท
อ่า
รถผมเนี่ยยับทั้งคันเลยนะ
ขับรถอะไร
ปิกอัพป้ายแดงอีซูซุ
นี่ครับอ่า
เกาะต้นไม้ต้นไม้ขาด2 ท่อนเลย
อ่าตรงชนตรงไหน
2 ต้นนะ เกาะกลาง
เกาะกลางชัยนาท
เขาใช่เขาปาดหน้ารถผม
อ่า
ไอ้คนที่ปาดหน้าตาย2 ศพแต่ผมรอด
พี่ติดคุกไหม
เฮ้ยมันไม่ติดอะไรผมไม่ได้ผิดเขาผิดผมมาทางตรง
ทำไม อ่า
เขาออกแต่ปากซอยไปดูผมเบรก
ไป มอไซค์เลย
เขาก็เบรกเขามาเร็วไม่ปิกอัพกับปิกอัพ
อ่าอ่า
เขาวิ่งเกาะต้นไม้ผมก็วิ่งเกาะแข่งกัน
อ่า
แต่ไม่ได้ชนกันนะ
อ่า
ต่างคนต่างชนต้นไม้เอาเอง แต่เขาไม่น่าตายแต่เขารอดเขาตายแต่ผมน่าตายนะ
ไม่ทำไมเขาก็เกี่ยวไปเรื่อยๆยังไม่ชนยังไม่ชนปึ้ง
มันชนต้นไม้เลย
อ่า
พอต่างคนต่างมาอย่างเงี้ยมันเบรกเบรกแล้วมันวิ่ง
อ่า อ่า
วิ่งเสร็จผมก็เบรกอี๊ดผมมา100 กว่า
อ่า
ทางนู้นก็มา100 กว่า
อ่า
มันก็หมุนดิครับ
อ่า
หมุนมันก็หมุนเข้าไปหาต้นไม้เกาะกลางเลยผมตัดเกาะกลางถอนรากขึ้นเลย
อ่า อ่า
หมุนตื้อผมก็คล้องหลวงปู่ทวดปี 97เนื้อว่านกับในเนื้อหลังเตารีด
อ่า อ่า
ตอนนั้น
ครับ
แล้วก็หลวงพ่อพัดที่ท่านสัมภาษณ์อยู่ว่าคล้องทอง100
ครับ
บาท 3 องค์
อ่า เอ้ยตอนนั้นใส่สร้อย100 บาทแล้วเหรอ
ไม่ตอนนั้นผมไม่ได้ใส่
อ่า
ผมก็ เพียงแค่ซื้อแต่ผมใส่เป็นทองธรรมดาเป็นทองเหลือง
อ่า ครับ
มันก็ไปเกาะกลางแล้วตัดต้นไม้ก็คิดว่าผมตายแล้วถ้าพระอยู่ในรถกระจายหมดเลย
อ่า
อยู่ในแคปนะ
อ่า
รถจนได้เอาไปออกจากโรงพัก
อ่า
ผมก็ได้ว่า รอด
รอด
ใช่แต่คนอื่น สองศพ
คนที่ไหน
คนชัยนาทครับ
พี่มีความผิดไหมหรือมันต่างคนต่างชน
ไม่ เขาชนก็ต่างคนต่างผมมาทางเอกเขามาทางโทเขาปาดหน้าเขาดูกล้อง
อ่า อ่า อ่า
แต่ผมไม่ได้ชนนะผมเบรกเขาก็เบรกเบรกก็หมุนทั้งคู่อ่ะ
อ่า อ่า อ๋อไม่ได้ชนกันแต่เบรกต่างคนต่างเบรก
ใช่แต่เขาไม่รอด
เขาไม่รอด
แต่ผมรอดผมก็เพียงแค่ไหล่มีเป็นแผลเป็นอยู่ขีดขีดเขียน
อ่า ครับ พี่ทำไมมีหลวงปู่ทวดเยอะขนาดนี้
ก็ยายเขาเก็บไว้ให้ แต่ผมถึงได้ขายแพงอ่ะชุดองค์ละ30,000ปกติผมขายสมัยก่อนที่รู้จักกับไตรเทพใหม่ๆผมขายองค์ละ360,000
ทำไมแล้วตอนนี้เหลือ30,000เนี่ย
ก็มันเศรษฐกิจไม่ค่อยดีครับลดให้
พี่ไปประกวดที่ไหนบ้าง
ผมก็ไปทุกงานเลยครับผมได้มากำแพงเพชรบ้างแล้วก็บางปะอินห้างบิ๊กซี
ครับ
แล้วก็โลตัสแล้วก็ไปงานประกวดที่
ไปรษณีย์
ไปรษณีย์ไทยแล้วก็ไปที่นึงกลางเมือง
ครับ
เขาเรียกอะไรตรงนั้นผมเรียกไม่ถูก
อ่า
มันหลายที่แล้วก็ไปนครปฐมโรงเรียนในร้อยจปร
อ่าผ่านไหม
ผ่านครับ
ไอ้นี่ชุดนี้ผ่านเหรอ
ได้ ใช่ ผมได้รางวัลที่หนึ่งกับที่สองมา
อ่า
แล้วแต่เนื้อพระสภาพพระ
ครับ ผ่านโรงเรียนในร้อยด้วย
ใช่
พี่พอประกวดแล้วพี่ขายพระราคาแพงได้แพงขึ้นไหม
แต่ก่อนมันขายได้อยู่แต่ปัจจุบันเนี้ยมันเศรษฐกิจไม่ดีลูกชายมันก็พระมันก็เหลือไม่เยอะแล้วอะแต่ก่อนผมมีเป็นล้านใช่ป่ะเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เยอะขนาดนั้น
ครับ อ่า มีเป็นล้านองค์
ใช่
อ่า
ปัจจุบันนี้ผมก็ไม่ได้ไลฟ์ให้ลูกชาย เปิดการตลาดกันเอาเอง
อ่า
เพราะผมก็ยุ่งกับทำงาน
พี่เปิดขายองค์เท่าไหร่
ถ้าผมเปิดองค์ละ30,000
อ่า
ถ้าหลวงปู่ทวดพระรอดอ่ะ1,300 ปีผมขายองค์ละ30,000 บาท
อ่าเดี๋ยวเราจะไปทำคลิปให้ดูอันนี้เดี๋ยวเราจะส่องดูเนื้อครับว่า
ครับ ครับ
มันดีขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเฮ้ยอันนี้เขาเห็นเราไหม
เห็น
ก็หน้าตาดีทั้งคู่เลย
ใช่ ไตรเทพหล่อกว่าผมไตรเทพหล่อกว่า
นี่ครับ เอาฮะ
มีแต่แม่ไม้80ไตรเทพก็อย่าไปทำขุยเลย
ฮะ
ในไลฟ์ผมไม่มีสาวๆหรอกแม่ไม้80
นะ
70เอาไปทำอะไรไปทำขุยอยู่ในนาเหรอ
นี่ครับ เดี๋ยวพี่นำโชคจะสอนดูพระนะครับ นี่ นี่นำโชคดีนี่ เขาจะมีกล้อง
สวัสดีนะครับ
นะ นี่ใครอุดหนุนได้นะครับองค์นี้เท่าไหร่นะพี่นำโชค
องค์นี้ผมเปิดไว้30,000ครับปี3 ปีที่แล้วผมเปิดไว้360,000
ขายได้ไหมเปิดไว้360,000
ผมขายได้เป็นร้อยครับ
ได้เป็นร้อยองค์เหรอ
ใช่แต่มันเหลือแค่นี้
เหลือกี่องค์เนี่ย
เหลือไม่เกิน50องค์
เหลือไม่เกิน50องค์
ใช่ใครมาไวก็ได้ไวใครมาช้าก็อด
ใครมาก่อนเลือกก่อน
ใช่
พี่นำโชคถ้าใครมาก่อนเราให้เขาเลือกได้
เลือกได้ครับจะเอาเนื้อหาแบบไหนเนื้อมีเนื้อแดงเนื้อดำ
ครับ
มันส่องตามเนื้อหาลักษณะนี้
เดี๋ยวเราจะ
ผิว หลังเตารีด
ขึ้นกล้องที่นี่นะครับแท้ต้องพิสูจน์กล้องได้นะครับ นี่เราจะให้พี่นำโชคขึ้นกล้องให้ดูนะครับ นี่
เห็นแล้ว
เห็นยัง
เห็น
โอเค นี่เขามีแฟนในดาว TikTok เขาจะเป็นดาว TikTok โอเคนะครับพี่นำโชคขึ้นกล้องให้หน่อยขยายให้หน่อย
ครับ ขยายแล้ว
ไล่ดูรายละเอียดให้หน่อย
ได้ เนื้อหาสวยครับมีรอยยุบรอยย่นนะครับ พระเป็นในทองเหลืองแต่ก็รอย มีเหี่ยวมีหดมีย่นนะอายุการใช้งาน มันตั้งแต่ปี05มี97เนาะอันนี้เป็น97หลังเตารีดเนาะนี่เนื้อหา
ครับ เราขยายกล้องกำลังขยายให้เห็นชัดเจนนะครับก่อนที่จะ
ใช่
FC จะตัดสินใจซื้อนะครับ
ต้อง นี่ครับ เปิดแล้วถูกๆนะครับ 30,000 บาท ราคาเบาๆขายได้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับพระไม่ได้ขายข้าวกิน ไม่ได้ขอไม่เหมือนพระบิณฑบาตนะ
ครับ นี่พี่นำโชคเวลาพี่ไลฟ์สดเอาพูดในแนวไลฟ์สดหน่อยนะ
ในไลฟ์สดผมก็บอกว่าเขาถามว่า 360,000 ต่อได้ไหมผมบอกต่อได้นิดหน่อยครับพี่ มันต่อพันผมก็บอกคุยผมว่า
พูดตรงๆเลยเหรอ
ใช่ ผมเป็นคนอย่างนั้น
มันต่อเล่นเหรอถ้า 360,000 ต่อพัน
ไม่รู้มาก็เม้นนาบอกว่าพระเก๊ ถ้าว่าพระบ้านกูเก๊พระบ้านพ่อมึงอะพระแท้แม่ง
อ่า
หลักล้านแต่กูหลักร้อยผมบอกเนี่ยผมชอบด่าเขา
อ่า อ่า ชอบด่าถ้าใครบอกว่าพี่นำโชคถ้าใครบอกว่าพี่
ถ้าไม่มาเม้น
ถ้ามาพี่จะอย่านิ่งๆมือหน่อยถ้ามีคนบอกว่าพี่เก๋พี่ว่าไง
ผมก็บอกว่า ถ้าของมึงแท้มึงก็ขึ้นขายเหมือนกูดิ
อ่า
มึงสร้างอุโบสถช่วยกันหน่อยหรือมึงเอาไปแจกทานให้กูหน่อยมึงกล้าแจกเหมือนกูไหม
อ่า
มึงไปดูประวัติกูแจกเงินดิคนละ500คนละพันคนพิการให้
อ่า
1,000 บาทอายุวัย80ผมแจก500 100 คนอ่ะ100 คน 150,000 คนพิการพันนึงก็ไร
อ่า
ไปคิดเอารวมเบ็ดเสร็จวันละ
ครับ
250,000 นะ
อ่า
หรือ 300,000 นะผมบอกไว้ได้เลย
ครับ นี่นะครับพระของพี่นำโชคอันนี้
ผมชอบแจกวัดทุกวัดแถวเนี้ยผมบอกเลย ตอนกิจติดนิมนต์ไม่มากิจนิมนต์ที่บ้านใครหรอกบ้านผมติดป้ายไว้เลยผมรับเลิกรับกิจนิมนต์เดี๋ยวมาหมื่นเดี๋ยวมาแทบทุกวัดมาหาผมอะ
ทำไม อ่า
ผมเบื่อ อย่างวัดพนมรอบเนี้ยเคยมาขอไม้ผมไปลำรถ
อ่า ได้
พอรวยแล้วก็ลืมผม
นี่
ผมก็ไม่ว่าท่านหรอกปล่อยท่านขอให้ท่านรวย
ครับ นี่นี่นะครับเนื้อของหลวงปู่ทวด
ผมอุ้มมาแทบทุกวัดอ่ะ
ครับ
อย่างวัดหางน้ำเนี้ย ผมทำบุญเยอะแยะไปอมบวบอย่างเงี้ยมันแล้วแต่จิตศรัทธาทุกวันผมไม่เลิกทำละผมชอบทำทานมากกว่า
ครับ
ได้บุญ
นี่นะครับพี่นำโชคมีเอาออกดำๆด้วยหรือมันออก
มีครับมันเป็นอย่างนั้นเลยครับ ผิวกายภาพของเขาจะลักษณะนี้ครับ
อ่ะ พี่นำโชค
ถ้าเรายิ่งคล้องยิ่งเก่าถ้าเราไม่ได้คล้องไม่ได้จับมันอยู่ในถาดก็จะอยู่เป็นลักษณะนี้
ครับ
ครับ
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะให้พี่นำโชคส่องให้ดูขยายให้ดู ดูดวงตาหน่อยได้ดูตรงเสียนหน่อยได้พี่นำโชค
ดูดวงตานะ
คนเขาจะชอบดูที่เส้นเสียนอันนี้พิมพ์อะไร
เรื่องพิมพ์น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่
ครับ
เนี่ยเรื่องพิมพ์เนี่ยผมจะไม่ค่อยเก่งเพราะมันเป็นพระมรดกยายเขานี่ไงดวงตา
พี่ช้าๆหน่อยมันไม่ชัด
เดี๋ยว
พี่อยู่จะปรับกล้องหน่อย
นะ นี่ เห็นไหม นี่
ครับ
ดวงตาของพระองค์ท่าน นี่เลย นี่แหละถ้าดูไกลเนี่ยชัดอยู่ในกล้องยังชัดเลย
อืม
เนี่ย นะครับ ช่วยกันพิจารณาให้ดีนะของผมพระแท้มีพุทธคุณ
อืม
นะครับ
พี่นั่งอย่างนั้นน่ะ
เนื้อหาจัดจ้าน นี่
ดูด้านหลังหน่อยครับพี่นำโชค
ได้ครับ ผมเป็นคนปากเสียนะปากไวยิ่งกว่าผู้หญิง
ครับ นี่นะครับก็ส่องขยายให้ดูนะครับ ผมอาจจะอธิบายไม่เก่งไม่ได้นะครับก็ให้ดูภาพเอาแล้วกัน
เนี่ยดูกายภาพของพระนะ
ครับ
ขนาดเป็นเหล็กยังมีรอยเหี่ยวมียุบย่นเหมือนกับท่านสมเด็จโตพรหมรังสีนี่แหละเขาเรียกว่าอายุพระการผลิตนาน
เนื้อ
แต่ผมเล่นตามเครื่องวิทยาศาสตร์หรือเครื่องเซมเท่านั้นนะครับ ของฮิตาชินะครับหรือโอลิมปัสอย่างนี้นะครับหรือ ขายมีพุทธคุณเท่านั้น เนื้อหาสากลยังไงผมไม่รู้นะครับ ไปคิดพิจารณากันให้ดีแล้วผมก็ไม่ขายไปแล้วไม่มีการคืนพระใดๆทั้งสิ้นไม่รับซื้อเข้าออกเพราะผมดูพระไม่เป็น เดี๋ยวผมไปเจอของที่ไม่ดีมันจะลำบาก
ครับ นี่ผิวนะครับ
FC ได้ไปแล้วแบบปวดหัว เนี่ยผิวพระนะครับ FC
ผิวของพระนะครับพี่นำโชคก็ส่องให้เห็นชัดเจนอย่างนี้นะครับ
ครับ
ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องมาจบ
ไม่ต้องมาคอมเมนต์ไม่ดีออกไปเลยครับอย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกัน
ครับ
ผมเป็นพ่อค้าผมไม่อยากยุ่งกับใคร นะครับมันไม่มีใครกลัวใครหรอก จะเป็นนายพลนายทหารนายตำรวจผมไม่ได้สนใจตรงนั้น
ครับ
ผมสนใจว่าผมค้าขายสุจริตผมไม่ได้ไปโกงบ้านโกงเมือง
ครับอันนี้ด้านหน้าหรือด้านหลัง
นะครับ อันนี้ด้านหลังครับ
ครับโอเคพี่นำโชคหยิบขึ้นมาอีกองค์หนึ่งหยิบขึ้นมาอีกองค์หนึ่ง
ครับ ฮะ ได้
ออกดำๆหน่อย
ได้เลย นี่ กายภาพของพระจะมีเหี่ยวยุบย่น
ครับ
นะครับ การ เราจะไปเม้นของคนอื่นเขาไลฟ์พระเสียหายผมไม่มีนะเข้าไปในไลฟ์ใครผมไม่จะเป็นเก๊แท้ผมไม่ได้สนใจตรงนั้นเขาทำมาหากินของเขาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียครอบครัวเขาผมไม่ได้สนใจแต่ผมเลี้ยงลูกพอเลี้ยงหมา
ครับ
แค่นั้นครอบครัว
ครับ
ผมก็ไม่ได้ไปโกงใครกินไม่ได้หลอกว่าพระของผมเนี่ย ขายองค์เป็น10 ล้าน20 ล้านปิดได้ปิดผมไม่ได้พูดอย่างนั้น
ครับ
พอใจก็ซื้อไม่พอใจก็ไม่ต้องซื้อ
ครับ
เพราะพระก็ไม่ได้ขอข้าวผมอยู่ในคอถามว่าคล้องหนักคอไหมผมคล้องพระพุทธคุณ ผมไม่ได้เล่นเนื้อหาสากลเหมือนเซียนนะผมไม่ได้ดราม่าเซียนแต่ผมไม่เอ่ยชื่อ เซียนทุกคนเจอปากผมต้องสยบ จะบอกต้องไปเล่นพระอย่างนี้นะลุง พระแท้ต้องแบบผมเล่นแต่คุณเล่นแต่คุณไม่สามารถตรวจทางวิทยาศาสตร์ได้
คือพระแท้แต่ไม่กล้าตรวจสอบ
เขา ไม่กล้าตรวจสอบ
ไม่กล้าขึ้นกล้อง
มันว่าผมไม่แท้แต่ผมกล้าตรวจเครื่องวิทยาศาสตร์ตรวจเครื่องโอลิมปัสตรวจเครื่องเซม
ทันยุคแน่นอน
ใช่ผมทำแน่นอนผมการันตีได้ว่าพระเก๊ผมไม่เล่นผมเล่นพระแท้
ครับ
ปืนผมก็เคยเอาลองมาหน้าไลท์แล้ว จนตำรวจขึ้นบ้าน2 โหล ยิงหน้าไลท์เลยยิงไม่ดัง
ครับ
ผมบอกได้เลย ผมเล่นพุทธคุณนะ คล้องแล้วต้องมีเงินไม่ใช่มันอยู่ที่การทำมาหากินของเราว่าคล้องถูกแนวไหม
ครับ
ถ้าคล้องพระ
พี่นำโชคไล่ไปดูที่หน้าตาหน่อย ดูหน้าตาหน่อยพี่รบกวนปิดหน้าตาหน่อย
คนเราคล้องพระจะบอกไอ้คล้องได้รวยจะคล้องไปทำอะไรมันอยู่ที่คุณทำความดีหรือเปล่า
พี่ปรับแสงหน่อย
นะ มองไม่เห็น เนี่ย
ให้พี่ปรับความชัดหน่อยความชัดหน่อย
เดี๋ยวนะรอแป๊บนึง
นี่นะครับเราดูชัดเจนยิ่งกว่า 10x 30x นะครับอันนี้ประมาณ 1,600 เท่า เห็นให้เขียนองค์เท่านี้เลยนะครับ นี่
ผมก็กระชับนะชัดนะ ครับ
พอเขาเรื่องพระนี้ FC พี่หายหมดเลย
ไม่หาย
ครับ
มันก็ชัดแต่ผมมองใกล้ไม่ชัด
ครับ
นี่จมูก สวยครับจมูก
ครับ
80-90%
ครับ
เนี่ย
ที่เราส่องให้เห็น ลักษณะพื้นผิวเนี่ยเพื่อเป็นหลักการในการพิจารณา
ใช่
ว่าบางคนเขาดูไปดูคือได้ไม่ต้องเสียเวลามา
ใช่ถูกต้อง
ได้เป็นองค์ประกอบตัดสินใจเลยว่าเก๊แท้ยังไงนะครับ
ครับ
ถ้าคุณบอกว่า ให้คนอื่นมาดูก่อนแล้วค่อยมาซื้อนะครับถ้าคุณดูพระไม่เป็น
ครับ
นี่
นี่แหละผมถึงบอกว่าการกายภาพพระแต่ละคนดูกันยากต้องคิดพิจารณาดู กล้อง 7,000 เท่าต้องดูเอาเอง
ครับ
ว่าความสวยงามแบบไหนมีรอยยุบรอยย่นไหมมีแร่หน้าชาติมันก็ต้องมีข้างจักรแร้ก็ต้องมีผมของพระองค์ท่าน
นี่นะครับพระของพี่นำโชคนะครับ ถ้าใครอยากได้รีบนะครับพี่นำโชคเหลือกี่องค์เนี่ย
เหลือ50 องค์ครับ
เหลือประมาณ50 องค์
ใช่องค์ละ 30,000 บาท
มีคนมาเหมาเคยเหมาไหม
ก็เหมาไปนะแต่ว่าผมเอาว่าตอนนั้นขายในไลฟ์จะขายดีกว่า
ครับ
ผมก็ให้ไปคนละ2 องค์มายันบ้านผมนี่แหละครับ ผมไม่ใช่คนรวยเนาะ เนี่ยเนื้อหาจะเป็นลักษณะนี้ครับ
ครับ
ความชัดเด่นความ
พี่นำโชคเลื่อนให้หน่อยเพราะว่าพี่นำโชค คือไม่เป็นพระเท่าไหร่ผมก็ไม่เป็นพระนะครับ
ใช่
ก็คือต้องให้คนที่จะซื้อตัดสินใจเอาเอง
ครับผม พระแท้ต้องอยู่กับคนที่ไม่แท้ไม่ใช่นะ
ครับ
พระแท้จะอาจจะอยู่กับคนที่ไม่เป็นก็ได้หรืออาจจะไปอยู่กับเซียนก็ได้แล้วแต่มองมุมมองแต่ละไม่เหมือนกันเซียนอาจจะพูดเก่งพูดเป็นแต่คนพูดไม่เป็นอาจจะถือพระแท้มากกว่าก็ได้
ครับ
มันก็แล้วแต่ เนี่ยประมาณนี้ครับ เนื้อหา
ครับ
ครับ
เนี่ยนะครับพี่
ถ้าไม่แท้มันจะเข้างานประกวดไม่ได้ครับ
นำโชคไปหลายงาน
ผมไปกำแพงเพชรแล้วก็นครสวรรค์
ครับ
แล้วก็สระบุรี
ครับ
แล้วก็งานของ อาจารย์พยัคฆ์คำพันธ์ แล้วก็ อาจารย์กุยผมก็ไป
เฮียกุยรัชดา
ใช่ แล้วก็อาจารย์อาราม
ครับ
บางนา แล้วก็นครปฐม
ครับ
โรงเรียนในร้อยจปรแล้วก็บิ๊กซี บางพระอินทร์ ที่ผมไปนอนค้างแล้วก็ในกรุงเทพเลยกลางใจเมือง ผมก็ไปหมดเลย
นี่นะครับเป็นพระที่พี่นำโชคที่จะ เปิดราคา 30,000
ใช่ไม่ใช่
ถ้าต่อนี่วางโทรศัพท์เลย
ใช่ผมไม่ขายครับเพราะว่ายายเขาเก็บมาไว้นานชุดนี้มันหายากครับ ปี 05เนี่ยเขายังหาไม่มีเลยองค์ตั้ง 3-4 หมื่นของผมปี97
ครับ ครับ
แต่เป็นพิมพ์ไหนผมบอกพิมพ์ไม่ถูก
ครับ
มันน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่
นี่นะครับลักษณะของ
กายภาพพระ
กายภาพพระนะครับ
ครับ
เราขยายให้ดูนะครับ
ครับผม
จะได้รู้กันนะครับว่ากายภาพพระเป็นยังไงได้ไม่ต้องถกเถียงกัน
ใช่ ใช่ถูกต้อง
มาถึงก็เอาพระกลับบ้านถ้าอยากจะได้ก็
ได้
เราขยายให้ดูขนาดใหญ่แล้วนะครับ
ใช่ แต่มาที่บ้านผมไม่มีเวลามาว่างรับแขกนอกจากโทรมาอย่างเดียว
ครับ
เพราะผมมีกิจกรรมต้องทำนาครับ
ครับ นี่นะครับพระบ้านพี่นำโชคพี่ขายพระมากี่ปี
น่าจะเข้าปีที่6แล้วครับ
เข้าปีที่6
ครับ ผมก็เลยได้มาจากพระทั้งนั้น อย่างอื่นผมไม่รวยครับ
ครับ
แล้วก็ขายได้แล้วก็ทำทานบ้างอะไรบ้าง
ครับพระชุดนี้จะไปทำร่วมบุญอะไร
บุญ ผมจะไปร่วมบุญกับเจ้าวาดวัดหนองยออำเภอโพตำบลโพธิ์กษัตริย์อำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์
ครับ
สร้างอุโบสถเนาะ
ครับ
ผมก็อยากจะให้ขึ้นโครงสร้างบ้าง ผมก็เก็บตังค์ไว้ยังไม่ครบถึง400,000เลย ขึ้นโครงสร้างมันต้องอย่างน้อย400,000 บาท
ครับ
เพิ่งจะได้แสนกว่า
ครับ
ผมก็ไว้กินไว้ใช้บ้างไม่ใช่ให้วัดหมดตัวเองไม่มีอะไรจะแดกมันก็ลำบาก
ครับ
มันก็วัดพระกับพระผมเงี้ยวัดก็ต้องครึ่งหนึ่งผมครึ่งหนึ่ง
แต่เป็นพระของพี่นำโชคนะครับ
ใช่ถูกต้องพระของยาย
คือ ก็เอาใช้จ่ายได้นะครับแล้วก็ถวายวัดครึ่งหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ
ใช่ ใช่ประมาณนั้นไม่มีใครใจดีเท่าผมหรอกครับ
ครับ
ผมบอกได้เลย ให้ค้นหาให้ตายก็ไม่มีนอกจากคนรวย ผมไม่ใช่คนรวยอ่ะ
ที่เห็นอยู่เนี่ยครับคือเนื้อพระหลวงปู่ทวดนะครับ
ใช่
นี่ที่พี่นำโชคตั้งใจจะ
เนี่ยชุดนี้ประสบการณ์มีแล้วนะผมไปคล้องไปเขมรนะเนี่ยไปสุรินทร์เนี่ย สีเกตเนี่ยระเบิดตกอะไรตุ้มตั้มตุ้มตั้มยังไม่เป็นไรเลยผมไปทำคลิปมา คนอื่นโดนกันหมดแต่ผมรถพังแค่คันเดียว
พี่เอาของไปมอบให้เหรอ
ผมไปเอาบ้านไป
ฮะ
แจกพวกทหาร ผมแจกไปร้านหลวงพ่อพัด
พี่เอาพระหลวงพ่อพัดไปแจกทหารด้วยเหรอ
ใช่
แจกไปกี่ลัง
สองลัง
สองลัง
ทหารบ้างสามัญชนบ้างก็ขอผมก็ให้หมด
ครับ
ผมไม่ได้ไปออกทีวีเหมือนเขาก็ผมทำรายการของผมอยู่
ครับ นี่นะครับเป็นความตั้งใจของพี่นำโชคพี่นำโชคราคาพระเนี่ยพี่กำหนดยังไง
สมเด็จผมก็ขายองค์ละ 3,000 หลวงปู่ทวดเนื้อแดงไอ้พระรอดเนื้อแดงเนี่ยผมก็ขายองค์ละ 30,000
เดี๋ยวเราจะไป
อันเนี้ยกุ1,300 ปี ซุ้มกอผมก็ขายองค์ละ 20,000
ครับ
ประมาณนั้น
ครับ
ชุดนี้ซุ้มกอผมเหลืออยู่100 องค์
ครับ
ชุดดี ชุดนี้เก่า
เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับ พี่นำโชคไลฟ์สดกี่โมง
6 โมงไลฟ์สดชุดพระชุดนี้ผมไม่ได้เอาไลฟ์ครับ ผมไม่ให้เอาลูกอีกแบบหนึ่งที่ไปประกวดมา
อ๋อ
ลูกผมขายถูกขายองค์200เอง
ไม่เอาพระไลฟ์สด ไม่เอาพระที่ไปผ่านการตรวจสอบมาไลฟ์สด
ไม่ผมก็เอาพระอย่างอื่นไลฟ์เอา
อ่า
พระยังไม่ผ่านการตรวจสอบขายองค์ละ200 200
อ่า
วัดตาวัดใจเอาเอง
อ่า
คุณชอบองค์ไหนก็เอาเอง
ถ้าไลฟ์สดนี่ไม่ผ่านการตรวจสอบ
ไม่
อันนี้ถ้าเอาชุดนี้ไปไลฟ์สดนี่ต้องผ่านการตรวจ
ต้องแพง
ต้อง 3,000
ใช่
พี่ต้องใส่ไปสักองค์หนึ่งนะวันหลังองค์หรือสององค์นะ
ใช่
ดูดิว่าจะมีคนสนใจไหม
เดี๋ยวเปลี่ยนเนื้อให้นะ
เปลี่ยนเนื้อให้ด้วยนะครับพี่นำโชค
ครับนี่เปลี่ยนให้ดูอีกพิมพ์หนึ่งเดี๋ยวนะ
ครับ
หาพิมพ์หนึ่งก่อนนี่ เป็นพิมพ์อย่างนี้ นะครับ
ครับครับวิ่งขึ้นกล้องเลยขึ้นกล้องเลย
นี่ มันก็เหมือนกันหมดเพราะเหล็กมันเป็นเหล็กตัวเดียวกันหมดครับ
ครับเป็นโลหะชนิดเดียวกันนะครับ
ใช่
นี่เดี๋ยวเราจะให้ดู 10x ไม่เห็นเท่านี้นะครับ
โอ้ 10x ไม่ต้องมาเทียบกล้องผมอะ
นี่นะครับ 10x ไม่เห็นเท่าที่เราเห็นนะครับ
กล้องผมนี่มีทั้งแคมแคมไซเห็นหมด
ครับ
ถ้าส่องหน้าตาผู้หญิงข้างในเป็นสิวเป็นหลุมเป็นบ่อนี่หน้ายับเยินหมด
นี่นะครับ
ผมบอกได้เลยใช้กล้องตัวนี้ส่องแล้วเห็นยันในไส้ที่ขดเห็นหมด
นี่นะครับเป็นความตั้งใจของพี่นำโชคนะครับ ก็สนใจพระชุดนี้ก็โทรตามเบอร์โทรที่ผมเขียนให้นะครับ 063-236-3688 นะครับ 2363688 นะครับ
ครับ
นี่ผมบอกเบอร์ไว้เลยนะครับใครก็มาคุยกับพี่นำโชคเอาเองนะครับอาจจะปากหมา อาจจะปากหมานะครับ
ครับ
ก็แต่เข้าถึงได้ โอเคครับขอบคุณครับพี่นำโชคครับ
ใช่ ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ